รู้หรือไม่ก่อนที่จะมีข่าวลือว่าสหรัฐอเมริกากำลังพัฒนาเครื่องบินที่จะมาสานต่อตำนานของ SR เจ็ดสิบเอ็ด นั่นก็คือ SR เจ็ดสิบสอง ในอดีตหลายทศวรรษก่อนเคยมีข่าวลือว่าสหรัฐอเมริกากำลังพัฒนาเครื่องบินที่จะมาสานต่อตำนาน SR เจ็ดสิบเอ็ด มาก่อนซึ่งเครื่องบินดังกล่าวถูกเรียกว่า Aurora หรือที่บางสื่อเรียกว่า SR เก้าสิบเอ็ด Aurora ข่าวลือนี้เริ่มขึ้นตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยสื่อทางด้านการบินและอวกาศที่มีชื่อเสียงในเวลานั้นได้เปิดเผยว่าโครงการ Aurora ถูกเพิ่มเข้าไปในงบประมาณของสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หลังจากนั้นข่าวลือเรื่อง Aurora ก็แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วทั้งๆที่ในยุคนั้นยังไม่มีการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างแพร่หลายเหมือนกับในปัจจุบันผู้ชื่นชอบเทคโนโลยีทางด้านการบินและนักวิเคราะห์หลายคนในยุคนั้นเชื่อว่า Aurora คือโครงการพัฒนาเครื่องบินลาดตระเวนและสอดแนมแบบใหม่ของสหรัฐอเมริกาที่จะถูกนำมาประจำการทดแทนเครื่องบิน SR เจ็ดสิบเอ็ด ที่มีอายุมากและต้องใช้งบประมาณในการบำรุงรักษาสูงพร้อมกับมีการคาดการณ์ว่า Aurora จะเป็นเครื่องบินความเร็วสูงที่ทำความเร็วได้มากถึง ห้า มัคเลยทีเดียวหลังจากนั้นก็มีรายงานการพบเห็นเครื่องบินปริศนาหลายครั้งซึ่งถูกเชื่อมโยงกับข่าวลือเรื่องโครงการ Aurora ซึ่งมีทั้งการพบเห็นในสหราชอาณาจักรและในสหรัฐอเมริกา ในสหราชอาณาจักรมีรายงานการพบเห็น Aurora หลายครั้งซึ่งมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจดังนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า วิศวกรคนหนึ่งที่ทำงานบนแท่นขุดเจาะได้พบอากาศยานลึกลับมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าบินเกาะกลุ่มกับเครื่องบิน เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Aardvark การพบเห็นดังกล่าวถูกเปิดเผยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ในเวลาต่อมารัฐมนตรีกลาโหมของสหราชอาณาจักรได้ออกมาแถลงการว่ากองทัพไม่มีโครงการพัฒนาอากาศยานลึกลับดังกล่าวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เจ้าหน้าที่ของกองทัพอากาศสหราชอาณาจักรได้ยินเสียงเครื่องบินปริศนาบินผ่านหลังคาบ้านของเขาในเวลาประมาณ สองนาฬิกาเสียงเครื่องยนต์ของเครื่องบินดังกล่าวแปลกอย่างมากเนื่องจากเสียงเครื่องยนต์ดังกล่าวเป็นเสียงที่ดังมากดังเป็นจังหวะซึ่งไม่เหมือนกับอะไรที่เขาเคยได้ยินมาก่อนซึ่งเขาเชื่อว่านั่นคือ Aurora แต่เมื่อเขาติดต่อสอบถามไปยังกองทัพเขากลับได้รับคำสั่งให้หยุดการสอบถามทันทีนอกจากนั้นยังมีรายงานว่ามีอากาศยานลึกลับตกในฐานทัพแห่งหนึ่งของสหราชอาณาจักรและมีข่าวว่าเครื่องบินปริศนาดังกล่าวถูกเก็บกู้และคลุมด้วยผ้าใบก่อนที่จะถูกขนส่งไปอย่างลับๆโดยเครื่องบินขนส่งของสหรัฐอเมริกา ในสหรัฐอเมริกาก็มีรายงานการพบเห็น Aurora หลายครั้งเช่นกันที่น่าสนใจก็คือในช่วงต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีคนอ้างว่าสามารถตรวจพบโซนิกบูมที่มีเสียงดังกว่าโซนิกบูมของเครื่องบินรบทั่วไปในยุคนั้นรายงานดังกล่าวอ้างว่าโซนิกบูมดังกล่าวเกิดขึ้นในทุกเช้าวันพฤหัสเวลาประมาณระหว่าง สี่ถึงเจ็ด โมงเหนือน่านฟ้าแคลิฟอร์เนียซึ่งโซนิกบูมดังกล่าวเกิดขึ้นในระดับความสูง เก้าหมื่น ฟุตและเกิดขึ้นจากอากาศยานที่มีความเร็ว สี่ถึงห้า มัคและยังมีรายงานการพบเห็นในรัฐเท็กซัสซึ่งมีคนอ้างว่าได้ยินเสียงของอากาศยานปริศนาเหมือนกับกรณีที่เกิดขึ้นในสหราชอาณาจักรเขาอ้างว่าได้ยินเสียงเครื่องยนต์ที่ดังมากๆดังเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ แบบที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน นอกจากนั้นยังมีผู้อ้างว่าสามารถบันทึกภาพเคลื่อนไหวของ Aurora ได้อีกด้วย แต่เขาไม่ยอมนำภาพดังกล่าวมาเปิดเผย จนท้ายที่สุดก็ไม่มีหลักฐานที่จะพิสูจน์การมีตัวตนอยู่ของ Aurora เมื่อถูกถาม รัฐบาลจะปฏิเสธเสมอว่าไม่มีการพัฒนาอากาศยานดังกล่าว แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีผู้ที่เชื่อว่า Aurora นั้นมีอยู่จริง แต่โครงการได้ถูกระงับไปแล้ว